สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมตู่ The Adventure จากช่อง tactical camp Thailand นะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่กับ
น้องเบสนะครับ น้องบีมรถมือสองนะครับผม
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ BMW Sky Autohaus ในส่วนของ Motorrad หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะ
นี่
พาไปดู
ครับผม
รถ BMW
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็จะสอบถามถึงเรื่อง
สมมติเราไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
เราอยากมาลองรถเราเผื่อเรามีตังค์เราถูกหวยประมาณเนี้ยเราจะมาลองได้ไหมมาขอคอมได้ไหม
ใช่ ใช่มาลองได้ไหม ใช่มาลองดูรถมาขอข้อมูลได้ไหม
ครับผมว่าประมาณไหน
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่านะครับไปเลย
Let's go
let's go นะครับผมมีพี่มาต้อนรับด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับผมก็อันนี้เป็น
ครับผมต้อมนะครับเป็นผู้จัดการ
นะครับ
ที่ศูนย์ BM Sky Autohaus ครับ
ครับผมพี่ต้อมเป็นผู้จัดการที่ศูนย์ Sky Autohaus ในส่วนของ Motorrad
ใช่ครับถูกต้องครับของมอเตอร์ไซค์
ครับผมวันนี้นะครับผมก็มีหลายคำถามมากเลยผมอยากจะให้พี่ต้อมนะครับผมอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับที่ ศูนย์ นะครับ Motorrad ของ
อ่า
Sky เราเนี่ยนะครับมีบริการอะไรบ้างครับ
ได้ครับ BMW Sky Autohaus ของเรานะครับก็ถือว่าครบวงจรเลยในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ไมล์ศูนย์บริการนะครับที่ครบวงจรแล้วก็อะไหล่
ครับ
เดี๋ยวผมพาเดินดูนะฮะว่าเรามีรถอะไรบ้าง
ได้ ให้พี่ต้อมพาชมหน่อยดีกว่าครับผมว่านอกจากรถที่มีจำหน่ายของ
อ่า
แบรนด์ BMW
อ่าครับ
ของมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะครับหลากหลายรุ่นก็จะมีในส่วนของศูนย์บริการซ่อม
อ่าใช่ครับ
ดูแลอะไหล่
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายด้วยที่ผมเห็นนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้อมพาชม
ใช่ครับ ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นรถที่เรามีขายณปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
สายเขาเรียก sport adventure หรือจะเป็นแนวสกูตเตอร์
ครับ ครับ
แนวคลาสสิกก็มีแนวคลาสสิกก็มีนะครับในของ
ครับ
R9T
ครับ
อันนี้ก็ ลูกค้ากำลังดูรถอยู่นะครับ
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นในแบบสไตล์ naked นะครับก็สามารถเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับดูได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มุมด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
นี่
เสื้อผ้านะครับพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์
ครับ
safety หมวกกันน็อกรองเท้าพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ก็มี
ครบวงจรกันเลยทีเดียวครับ
ส่วน service ของเรานี่จะแยกครับก็จะเป็นสัดส่วนนิดนึงนะครับเพราะว่าของเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกที่หนึ่งไม่ไกลครับ
ครับ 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 ครับ
ก็สามารถ ท่านที่ซื้อรถไปแล้วและถึงระยะเช็คหรือรถมีปัญหา
ครับ ครับ
ก็เข้ามาหาเราได้เลยครับเราก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่คอยรับบริการนะครับช่างที่ผ่านการอบรม
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
นะครับจากBM Thailand ที่จะคอยบริการ
ครับ
ท่าน
มีครบวงจร
ใช่ถูกต้อง
พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่ต้น
จนจบที่เดียวจบ
จนจบ
ใช่ครับ
ใช่ พี่ต้อมครับ
ครับผม
ไม่มีเงินเลยสักบาทนะครับ
อ่า
เข้ามาลองรถได้ไหมครับที่เนี่ยครับ
ไม่ยากครับได้ครับ
ได้
ได้ครับไม่มีเงิน
อ่า
สักบาท บอกไง ลองได้ซื้อรถก็ได้ครับ
ครับ
มาดูก่อนได้ใช่ไหมครับมาดูก่อนได้มาลองได้นะครับ
ใช่ถูกต้องใช่ใช่
บางคันนี้ไม่ได้ยินข่าวว่าไม่ได้ใช้เงินดาวน์เลย
ใช่ครับผมไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยครับสำหรับรุ่นที่มีแคมเปญหรือ
อ่า อ่า
เข้ามาคุยกันก่อนครับบางทีรุ่นที่อาจไม่มีแคมเปญหรือไม่มีโปรโมชั่น
อ่า
บางทีเรา ช่วยคุณได้
ใช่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 
เห็นว่ามีราคาหลักแสนด้วยเหรอครับ BM
มีครับราคาหลักแสนก็แต่
ครับ แสนต้นๆก็มี
เออ
ต้นๆครับก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาทำราคา
อ๋อโอเค
นะครับ ก็เดี๋ยวไงสอบถามทาง ที่ปรึกษาฝ่ายขายหรือเซลล์เราก็ได้นะฮะ
ได้
ครับผมครับเดี๋ยวมีในส่วน
มีให้คอย
โอเค
ของที่ปรึกษาฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำในอีกทีหนึ่งครับผม
ให้คำแนะนำ ใช่
สวัสดีครับผมดินครับผม ครับ
ชึบ
สวัสดีค่ะเดียค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกอยค่ะ
น้องกอยนะครับผมที่นี่
มีเซลล์กันอยู่
มีเซลล์ที่คอยต้อนรับลูกค้าอยู่3ท่านนะครับ
เริ่มกันที่จากทางสกูตเตอร์เลยครับ C400X ครับ
สกูตเตอร์ C 400X นะครับ
สกูตเตอร์สายแรง
สกูตเตอร์สายแรงแรงจริงไหม
เช่นคันนี้ก็จะเป็นสกูตเตอร์ C400X ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว
ครับ
Exclusive ครับ จะเป็นสีพิเศษแล้วก็จะเป็นตัวกุญแจที่เป็นกุญแจ keyless ด้วยครับ
อ๋อ
และได้หน้าจอเป็นตัว TFT ด้วยเหมือนรุ่นพี่ใหญ่ใน R 250 GS ครับ
เห็นตัวนี้มันมีอยู่สองโฉมใช่ไหมครับ
จะมี X กับ GT ครับ
อ๋อ X กับ GT
ใช่ GT ก็จะออกแนวอวบอ้วนใหญ่กว่านี้บึกบึนกว่านี้ครับ
แล้วราคาล่ะครับราคา
นะครับ
379,000
379,000 นะครับผมสำหรับค่าตัว
379,000
C 400X นะครับ
ครับ
เวลาเราจะคล่อมรถมอเตอร์ไซค์มีเทคนิคไหมครับ อย่างนี้ได้ไหม
ว่าแล้วแต่สะดวกดีกว่า
ขวามาซ้ายได้ไหมครับ
ได้ครับจะขึ้น
เออถ้าขึ้น
ฝั่งไหนก่อนก็ได้แต่
ปกติมันต้องขึ้นฝั่งนี้
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมครับ
ผมเกรงว่ามันจะหาแฮนด์ไม่เจอครับ
ขี่ทางนี้ได้ไหมครับ
ผมเกรงว่ามันจะหาแฮนด์ไม่เจอครับแบบนี้
ขี่ด้านนี้ได้ไหมครับ ด้านนี้ไม่น่าได้นะครับเราผิด
ไม่น่าได้ไม่น่าได้
เป็นการใช้งานที่ผิดวิธีนะครับ
โดนไปดอก
นี่
โดนไปช็อต
จริงๆก็อยากให้ขึ้นตั้งแต่
อะไรเฮียเป่งเข้ามานะครับ
จากฝั่งซ้ายของรถครับพี่ตู่
อ๋อ
อยากให้ขึ้นจากฝั่งซ้ายของรถเพราะว่าขาตั้งเขา
ใช่
น้ำหนักรถเขาทิ้งมาฝั่งนี้ครับ
คือการขึ้นรถนะครับให้ขึ้นจากฝั่งซ้ายของรถเข้าใจไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ตีลังกา
อันนี้เริ่มติดตลกแล้วครับเนี่ย
ไม่ใช่นะครับผม
เออ
ก็
แล้วก็
แบบนี้ก็ได้
วาดขาก็ได้ครับ
อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเตะ
เตะข้างหน้าแทงขาวาดหรือว่าจะ
ก็ได้ ครับ
สอดครับมาตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเป็นสกูตเตอร์
ผมว่า ในความคิดเห็นผมเนี่ยที่เคยเห็น เวลาจะพาแฟนซ้อนมอเตอร์ไซค์ถ้าเราเป็นคนตัวสูงแล้วเราฟาดมาเนี่ย อาจจะอันตรายได้
ผมว่าเป็นการขึ้นรถที่ถูกต้องครับแล้วแฟนต้องอยู่ข้างหลัง
ได้ กัดเตะเลย
นะครับ ใช่ครับ สำหรับตัว C400X นะครับ เป็น Big Scooter BM นะครับผมที่ บอกว่าอะไรมีนิยามไหมครับนี้
เดินทางคล่องแคล่วครับเหมาะกับการใช้
คล่องแคล่ว
ในเมือง
เหมาะกับทางเหมือนเดินทางไกลได้ไหมครับ
เดินทางไกลก็ได้ครับอันนี้ไม่ถือว่า
เดินทางไกลได้
ขี้เหร่ครับถือว่าอยู่ในระดับขึ้นไปค่อนข้างดีเลย
ไม่ที่เลย นี่ความเร็ว
400 ซีซี 400 ซีซีถือว่าไม่ขี้เหร่นะ
สูงๆเป็นยังไงบ้างครับความเร็วสูงๆสัก130 140
130 140ก็
สบายนะครับ
ผมว่ายังเป็นรถที่ control ได้ง่ายอยู่ครับ
ยัง control ได้ง่ายอยู่
ในความเร็วที่ขนาด
นะครับมีบางหลุม
บางลมก็ถือว่าทำงานได้ดีครับในขนาดที่ไม่ได้ว่าใหญ่มากจนเกินไปครับ
คือถ้าคนตัวไม่สูงมากเนี่ย
ใช่ครับ
ผมว่าเผลอๆลมเนี่ยเสยเข้าหมวกกันน็อกพอดีเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเชิญน้องดินพาไปดูรุ่นต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ
พอดีใช่ครับ เอาใจสายสปอร์ตกันเลย
เอาใจสายสปอร์ต
สายหล่อเท่นะครับ
S 1000 RR
ครับ
2021
ใช่ครับก็จะมีตอนนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2สีก็มีสีแดง แล้วก็เป็นสีเทาแล้วกันผมเรียกว่าสีเทาแล้วกันครับเรียกง่ายๆว่าสีเทาครับสีเทา
มันต่างกับตัว R ตัวเดียวยังไงครับ
ถ้าตัวเดียวจะเป็นรถแนว
Naked Bike ไหมครับหรือว่าครับ
ใช่ครับออกแนว naked ครับแต่ว่าถ้าเป็น
อันนี้เป็นสาย
Double R Double R จะเป็นแนวสปอร์ต
เดี๋ยวให้น้องเบสบ้างดีกว่า
ครับผม
น้องเบสขึ้นรถให้ดูหน่อย
อ๋อได้ครับ
น้องเบสขับสปอร์ตมาก่อนนะครับ เอาท่าไม่ธรรมดาก่อน
ใช่ธรรมดา
เอาท่าไม่ธรรมดาก่อนขึ้นยังไงท่าไม่ธรรมดา
ขึ้นเป็นธรรมดาครับ ขึ้น <laughs> มันจะทุเรศทุลังนะพี่
อ๋อเหยียบก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับ
ใช่ครับสไตล์คุ้นเคยครับ
อืม
แต่ก่อนก็เคยใช้อยู่ครับตัวนี้เลย
อืม
จะเป็นตัวปีเก่ากว่านี้หน่อยนึง
ภารกิจหลักของสายสปอร์ตเน้นทางไหนดีครับ
เห็นสายหล่อครับถ่ายภาพ
หล่อถ่ายภาพ
จอดร้านเหล้าอะ
จอดร้านเหล้า
<laughs> คือที่ไม่ได้ใช้อะไรครับไปจอดร้านเหล้าอย่างเดียว
ไปทริป ไปลงออฟโรดได้ไหมอย่างงี้
โอ้ไม่ได้ครับพี่
ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะถ้าเข้าสนามนี่จะถือว่าโอเคครับตอบโจทย์เพราะว่าโช้คเขาถือว่า
ไม่เหมาะ
smooth มากครับตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้าด้วยนะครับหน้าหลังเลยสามารถปรับแข็งอ่อนในตัวหน้าจอได้
ครับผม
ตัวใหม่นี่มันมี
เฮ้ย นี่มันจอ
ใช่ครับ
เหมือนจอยสติ๊กใช่ไหมครับ
เป็นจอ TFT แล้วก็
เป็นจอ TFT
มีตัว เรียกง่ายๆภาษาบ้านเราเรียกว่าตัวควบคุมหน้าจอหรือว่าตัวลูกกลิ้งเลื่อนก็ได้ครับ
อันนี้มันเปิดวิทยุฟังเพลงได้ไหมครับ
ตัวนี้ไม่มีเสาอากาศครับพี่
แต่ว่า
ครับตัวนี้ไม่สามารถเปิดวิทยุฟังเพลงได้แต่ว่า
เปิดโทรศัพท์ได้
ใช่ครับแต่ว่าเราสามารถ
control โทรศัพท์เราได้
sync กับบลูทูธโทรศัพท์แล้วก็แชร์
อ๋อ
มาที่บลูทูธหมวกกันน็อกได้ครับ
สวยสวยสวย
ได้ครับทำได้เหมือนกันในเหมือนกับไอตัวรถ touring เลย
ตัวนี้กี่ม้าครับถ้าสายสปอร์ตเขาจะถามเรื่องแรงม้า
209แรงม้าครับ
209แรงม้านะฮะ
เดี๋ยวพี่207ครับ
เอาง่ายๆ200นิดๆ
200บวก200บวก top speed อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ดินครับ
299ครับ
209สามารถไหลต่อได้ไหมครับ ถ้าใจคุณพอ
เฮ้ยล็อกนะบางรุ่นล็อกนะ
ไม่มี
ล็อกครับ
อ๋อล็อก
ล็อกมาก่อนล็อกอยู่
ล็อก 300ไหม
รู้สึกว่าล็อกอยู่ที่180หลังจากกดล็อกแล้วก็จะวิ่ง ใช่
ต้อง 1,000 กิโลใช่ไหมครับถึงจะปลดล็อกใช่ไหมครับถ้าคุณซื้อไปวันแรกคุณอย่าไปอัดนะครับขี่ยังไงก็ไม่ถึง200นะฮะ
ใช่ครับ
นิยามดีกว่า
เขาบอกว่าฉลามบนบกเขาบอกว่างี้ คือฉลามบนบก
ฉลามบนบก
ใช่ครับฉบเฉี่ยว
ฉลามบนบก
บางคนก็บอกว่าเหมือนปลาทู
ปลาทู
ใช่
โหเรียกเขาเสียเลยเรียกฉลามดีแล้วอ่ะ
ฉลามพี่ว่า work กว่าไหม
ฉลามบนบกนะครับ
แต่
S พัน R ฉลามบนบก
แต่ตัวนี้ตาไม่หลีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เละแล้วครับไป
ไม่หลีแล้ว ขอดูถูกๆบ้างฮะเฮีย
อ้าวไปรุ่นประหยัดบ้างดีกว่า
นี่เป็นรุ่นประหยัดครับของ
นะครับ
BMW เราเองครับ
เรียกว่ารุ่นประหยัดได้เลยเพราะว่าราคาต่ำสุด
ไม่ถึง 200,000 ไม่ถึง
G310 GS ครับราคาอยู่ที่ 195,000 บาทครับผม
เป็น GS ด้วย
เป็น GS ด้วยครับ
ได้ BM ด้วย
สำหรับใครที่เป็นสาย adventure หรือสายลุยครับตัวนี้ครับสมควรมีไว้ครอบครองสักหนึ่งคัน
เขาบอกว่าคันนี้ขึ้นผาตัดได้ไหมครับ
ลุยได้
สบายเลยครับผม
ขึ้นผาตัดสบายน้ำหนักไม่เยอะ
แค่ว่าไปได้ทุกสถานที่เลย
อย่าลองเข้ามาดิจะเข้าไหม
ตัดหน่อยใช่
ราคาไม่แรงเอื้อมถึงมีไฟแนนซ์รองรับ
โอ้โหน้ำหนักรถโอเคเลยนะครับผมน้ำหนักรถ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะ BM ราคาไม่ถึง 200,000
ใช่ไม่หนักมาก
ใช่
เฮ้ย ท่าที่คุ้นเคยนะครับผม คือแทงขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยนะ แต่ว่า
ผมเห็นในคลิปอยู่ผมติดตามพี่อยู่
เฮ้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่า ขาข้างขวาแทงไปแล้ว เราไปจอดอยู่ตรงร่องพอดีขาข้างขวาไม่ถึงไอ้ท่าแทงขาเนี่ยล้มไปทางนึงเลยนะผมก็ล้มเลยนะผมจะพลาดแล้วนะครับแทงปุ๊บล้มปั๊บนะครับผม โอ้โห อารมณ์ดีอ่ะ
อันนี้เครื่องยนต์1สูบ
น่าเหมาะสำหรับเป็นรถเริ่มต้นได้
ใช่ครับสตาร์ทไม่แพงราคาแค่แสนกว่าบาทฮะ
สำหรับใครที่ ใครที่อยากจะแบบมี BM GS ด้วยนะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นได้นะครับ
ได้ยินข่าวว่าผ่อนได้สุดถึง30 ปี
เหรอผ่อนได้30
ไม่
ปี
<laughs> คือต้องไปกู้บ้านไงเฮียแล้วมาซื้อ
อ๋อ
อันนี้จริงไหมเฮีย
โอเคเดี๋ยวเราลองดูตัวอื่นบ้าง
แนวสายคาเฟ่หน่อย คาเฟ่หน่อยได้ยินข่าวว่าเพื่อนเฮียซื้อไปไม่ได้ขับเอาไปจอดบนชั้น2
ไม่ผมได้ยินเขามาอีกทีนึง นะครับนี่เลย R9T Scrambler นะทำไมต้อง Scrambler อ่ะ
มันกึ่งวิบากไหมแบบ
รูปทรงครับรูปทรงของตัวรถจะออกเป็นแนวทาง
คลาสสิก
Scrambler อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็ไม่ค่อยคล่องภาษาเท่าไหร่นะแต่มันเหมือนแบบจะกึ่งคลาสสิกกึ่งมอเตอร์คอร์สกึ่งแบบ
ตัวนี้เขาเรียกทรงอะไร
Scrambler ครับ
เรียกทรง Scrambler
ใช่ครับ
ภาษาบ้านๆอ่ะ
ทรงโบราณแล้ว
ทรงโบราณ
ทรงโบราณออกมาทางแบบค่อนข้างล้ำสมัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นเครื่องเดียวกันกับ GS ไหมครับ
เป็นเครื่องบ็อกเซอร์เหมือนกันใช่ครับ
แล้วตัวที่เป็นเหมือนกันแต่เป็นโช้ค upside down อ่ะ
ก็จะเป็นตัวนั้นก็จะมี RT จะแยกออกไปอีกหลายหลายหลายตัวครับ
อ๋อ
ใช่มีหลายรุ่นมากใช่
T Pure RT Urban Slash GS RT Scrambler
ทำไมต้อง 9 ทีล่ะครับ
ตรงนี้
หมดแรงมั้งเฮีย <laughs> แค่9 ที สงสัยหมดแรงก่อน
9 ทีอ่ะแบบ2 ที3 ที4 ทีได้ไหม9นี่คือเลขอะไรเครื่องยนต์หรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาทำมาฉลอง 90 ปี R90
อ๋อ
ทำมาฉลอง90ปี
ครบรอบครบรอบ
แต่ว่าผมฟังเข้ามาอีกทีนะครับ
เราไม่เพิ่มหรอ
อันนี้ผมยังไม่ได้หาคำตอบนะพี่
ใครรู้กดคอมเมนต์ให้หน่อย ใครรู้กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่อนได้ถึง30 ปีเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกไหนสนใจ
ใช่ครับ ใช่ครับคือคันเนี้ยมันจะเท่มากนะต้องไป2คน นะคนหนึ่งจะต้องนั่งกลับหลัง
เอาอีกแล้ว แล้วคนอีกคนยังไงอ่ะ
คนหนึ่งคนขับนั่งหันหน้าไปคน
เรื่องสาระเราจะไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยมีสาระใช่
ลงลึกนะฮะเราจะไปถ่ายไปเล่นๆหน่อย
ใช่เราไม่ค่อยมีสาระอะไรนิยามหน่อยครับ
หลอกกูครับ
หล่อโกนะครับนิยาม
หล่อโกจิโก
ใช่ครับหล่อโก นะครับผมอ่ะไปรุ่นต่อไปดีกว่าเรา
โอ้อันนี้น่าจะเป็นพระเอกนะ
พระเอกมาก
ดังตั้งแต่
ใช่
ยุคที่ผม เกาะรั้วดูอ่ะ
ใช่ ผมก็ เพิ่งมีปัญญาไม่นานนี้
อันนี้คือที่สุดแห่ง adventure แล้วขี่ข้ามโลกนะครับ
ใช่เขาเรียกว่า
จะไปดาวอังคารแล้ว
อะไร King
King of
เจ้าโลก
ราชาแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็การเดินทางแล้วกันครับ
อ่าเจ้าโลก
ตัวนี้มีกี่รุ่นฮะพี่ดินครับ
ตัวนี้มีด้วยกันเป็น2ตัวครับเป็นตัว GS แล้วก็ตัว GS Adventure ครับ
มันต่างกันยังไงครับถังน้ำมันเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ครับถังน้ำมันต่างกันอยู่ที่10 ลิตร
อ๋อ
และตัวถ้าเป็นตัว Adventure ก็จะได้
roll bar ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ crash bar คู่หน้ามาด้วย แล้วก็มีชิวหน้าครับที่ใหญ่ขึ้นครับ
คันนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะเยอะเพราะมันดังมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ ใช่ครับผมรุ่นนี้ผมใช้อยู่ผมก็พอทราบเกียรติคุณของเขาดีนะครับผม รถรุ่นนี้ออกแบบมาให้
ถ้าอยาก
ลุยได้ทุกสถานการณ์ไปได้ทุกที่ที่ใจคุณถึง
ถ้าคุณซื้อแล้วนะครับผมจะมีคลิปแนะนำวิธีล้มนะฮะ คุณลองไปกดดูคลิปก่อนๆของพี่ตู่ได้นะครับเขาจะแนะนำวิธีล้มได้แบบ สุดยอดมากแล้วก็จะมีพี่ชายของพี่ตู่อีกคนนึงนะครับอันนั้นเขาจะล้มแบบ เขาจะบอกว่าทุเรศกัน <laughs> จะบอกว่าทุเรศก็ไม่เชิง คือล้มได้ทุกที่
มีลีลาในการลง
ลีลาในการล้ม
ก็เป็นความสนุกไปนะครับ
ได้ยินข่าวว่ากลับมาจากที่นั้นไม่แตะรถอีกเลย
แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าสำหรับตัว 1250 GSA เนี่ยมันอึดมากนะครับมันอึดมากไปได้ทุกที่ลุยทุกแบบล้ม ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างของ โครงสร้างตัวรถออกแบบมาให้สามารถลุยได้นั่นเอง
ลุยได้แบบสุด
ใช่ ใช่ลุยได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรายังไม่ลง detail กันมาก
ๆครับ
ใช่นิยามคำนี้ก่อน
ราชา Adventure แล้วครับ
ราชา adventure
สำหรับผมนะนิยามคำนี้คือ โซฟาสองล้อ
นั่งสบายใช่ไหมเฮีย
โอ้โหเหาะเลยอ่ะเหมือนคุณนั่งอยู่บนโซฟา ดีๆเลยอ่ะแล้วคุณก็ลอยไปเลยอ่ะ โซฟาสองล้อนิยามสำหรับผมนะ อ่ะ
เรามาดูตัวใหม่หน่อย
ข้างหลังนี้จะเป็นตัวใหม่เลยครับน่าจะ F 900R ครับตัวนี้จะให้ในส่วนของด้านหน้าจอ TFT มาแล้วด้วยเหมือนในตัวพี่ใหญ่หลายๆตัวครับ
เฮ้ยดูเครื่องแล้วมันเป็นเครื่องทำไมมันเล็กลงครับกี่สูบครับพี่ดิน
เป็นเครื่องยนต์2สูบครับผมตัวนี้ครับให้
อ๋อ
quick shift มาด้วย
ใช่ครับมี quick shift มาด้วยครับ
ทั้งขึ้นและลงครับผม
อันนี้มีโช้คเป็น upside down
ใช่ครับ
ครับ
ข้างหลังก็เป็น sub tank
ด้านหลังก็เป็นโช้คไฟฟ้าด้วยครับ
อ๋อข้างหลังเป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่ข้างหน้าไม่ใช่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคโอ้โห
รุ่นต่อไปเดี๋ยวนิยามคำนี้หน่อย นิยามสนุกสนุก
ให้เป็นพี่เบสเลยครับ
อ่า
อันนี้ถ้านิยามเหรอครับ ผมก็จะบอกว่า เป็นสายซื้อกับข้าวนะ
คือข้าวเหรอ
เออเพราะว่าถ้าจะไป
ขับได้คนเดียว
ใช่มัน
ต้องใส่อ๋อต้องใส่เบาะ
เออมันถอดออกได้
ถอดออก
ได้
อยู่
ได้ครับถ้าบอกตรงนี้ถอดออกได้ครับถอดได้ครับมีพักเท้ามาให้
ซ้อนได้ซ้อนได้
เพราะว่าถ้าเดินทางไกลก็จะไปอีกสายหนึ่งเลยถ้าสปอร์ตก็ไปอีกสายหนึ่งอันนี้ก็ขี่เล่นในเมือง
ก็ใส่ ยกล้อ
อืม
ไปรุ่นต่อไปดีกว่า
ทำไมเหมือนกันเลยครับสองคันนี้
อันนี้ก็จะเป็น F 900เหมือนครับแต่ว่าจะเป็น F 900 XR ครับตัวนี้
ก็แสดงว่าเครื่องเดียวกัน
ครับตัวนี้จะเป็นออกแนวจะเป็นแนวมาแนว
อ่า
adventure หน่อยเป็นแนว touring ครับ
เอเจอร์แบบสปอร์ตสปอร์ต
ใช่ครับสปอร์ตจะเป็นออกแนว sport touring ครับผมตัวนี้
เป็น sport touring
ใช่ครับ sport touring
sport touring
ตัวนี้มีขาจับ navigator ให้ด้วยนะครับ
อ๋อมีรองรับ
คิวหน้าสามารถปรับขึ้นได้
อ่า
เป็นจอ TFT เหมือนกันกุญแจ keyless ครับ
ครับ ใช่คือถ้าจะขับไกลๆลมแรงๆก็กระโดดขึ้น
เอาขึ้น
กระโดดขึ้นได้
ครับขึ้นได้ ลองมีเสริมนิดนึง
ได้อาจจะเป็นชุดแต่งประมาณนี้
ใช่ครับเสริมนึงแต่ว่าเรามีขามาให้ละ
ตรงนี้มี cruise control มาด้วย
อ่า
เหมือนในพี่ใหญ่ R 250ครับแล้วก็ Quick Shifter ให้มาแล้วด้วยครับสำหรับตัวนี้ครับ
ใช่ ใช่ประกับฮีเตอร์ด้วยนะเนี่ย
อืมบ้านเราได้ใช้นะครับฮีตเตอร์เนี่ย ได้ใช้ครับได้ใช้บ่อย
ใช้บ่อยใช้บ่อย นิยามของคันนี้คือ
สบายแต่มันครับ
สบายแต่มัน
อืม สบายแต่มัน
โอเคไปงั้นไปรุ่นต่อไปเลยดีกว่า โอ้ยโคตรเท่
F 900R เหมือนกันครับพี่เหมือนกันกับตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นครับ
อ๋อ
ตัวเริ่มต้นแต่สีสวย
ใช่
อ๋อ
ไงสีสวย
ครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ไม่ได้ให้โช้คหลังไฟฟ้ามา
ถ้าเริ่มต้นเนี่ย
เหมือนในตัวนั้น
เริ่มต้นราคามันจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ดีไซน์ก็ 15,000
อ่า
495,000 ครับรุ่นนี้ก็จะเหมือนกับตัว เมื่อสักครู่นะครับผม F900R
ต่างกันแค่ option ครับ
ออปชั่นอันนี้ตัวเริ่มต้น
option อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์สองสูบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ขับด้วย ชุดโซ่
โซ่ครับ
ถ้าเป็นรุ่นพี่จะเป็นพวกเพลา แต่ว่าถ้าจะรับน้ำหนักหน่อยก็ต้องไปใส่เพลาลอยนะพี่เพิ่มแหนบหน่อยแล้วก็ใส่คอกด้วย
อ่า อ่า อ่า
ผลผักแล้วพี่
อ๋อแล้วคนผัก
คนผักแล้ว รุ่นต่อไปดีกว่า
นี่ไงอยู่ในหมวดหมู่ของ
GS
GS เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กลงมาครับ
อ๋อ แต่ตัวนี้เป็นหน้าจอธรรมดาเนาะยังไม่ใช่หน้าจอ
จะเป็น F 750 GS ครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นถ้าบอกว่าเริ่มต้นไม่ถามราคาก็ไม่ได้
ตัวนี้อยู่ที่ราคาที่ 419,000
ราคาลงมา
ใช่ครับ ราคาที่ปรับลงมาแล้ว
ปรับ
ตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ
เป็นกลุ่มของ Touring เป็น Adventure Touring
ตัวนี้ใช่ เจอตัวนี้ครับ
สามารถที่จะใส่กระเป๋าได้
ใช่สามารถตกแต่งใส่ crash bar ว่าใส่ปี๊บนี้เพิ่มเข้าไปอีกได้ครับ
ครับ
เพื่อสำหรับให้มันเหมาะสมกับการเดินทางครับผม
ใช่แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ได้มามีให้ชูให้ดู
นั่นคือ F 850 GS
F850 GS นั่นเองนะครับผมไม่ได้มีให้ดูในวันนี้นะครับผมก็ซึ่งเป็นรถในกลุ่มของ
ครับ ครับ
Adventure Touring เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็น จะเรียกว่า Enduro Adventure Touring ก็เกือบได้นะ
เกือบได้ใช่
เกือบได้เพราะล้อหน้า
เรียกว่าเป็น
21 นะครับ
Big Enduro เลยก็ได้
ใช่เป็น Enduro เลยก็ได้เพราะลุยได้เยอะกว่านั่นเอง ก็ สำหรับข้อมูลในเรื่องของตัวรถแล้วก็ราคาเนี่ยก็ต้องขอบคุณ เซลล์น้องดินอย่างมากเลยที่มาให้ข้อมูลเรานะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปขอสอบถามเรื่อง การซื้อต่อดี
อ่า
ว่าซื้อเนี่ยเริ่มต้นยังไง
อ่า ต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ใช่
สำหรับถ้าเรามีเงินเดือน10,000เนี่ยเราจะผ่อนเท่าไหร่เงินเดือน 15,000เราจะไปหารถรุ่นไหนได้
ใช่ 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 ใช่เป็นทริคเล็กๆให้ผู้ชมนะที่แบบว่าอยากเตรียมตัวต้องเริ่มต้นยังไง
อ่า อ่า
เดี๋ยวเราไปชม
ได้
น้องเดียครับถ้าสมมติว่าผมตัดสินใจได้แล้วว่าผมจะเลือกซื้อรถ C400X แต่ว่าผมเนี่ยมีเงินเดือนแค่ 20,000 บาทเอง
ค่ะ
นะครับ ผมจะสามารถซื้อรถคันนี้ได้ไหมครับ
ซื้อได้ค่ะซื้อได้แน่นอน ลูกค้าทำงานอะไรหรือจะทำธุรกิจอะไรก็สามารถซื้อรถ BMW ได้นะคะตอนนี้เรามีเงื่อนไขการ เช่าซื้อแบบไฟแนนซ์นะคะตั้งแต่ดาว 0% ถึง 35% แล้วก็ผ่อนตั้งแต่ 36 เดือนค่ะถึง 60 เดือน ยาวๆกันไปเลยแล้วแต่ลูกค้าจะไปสะดวกเลือกแบบไหนอยากจะใช้เงินดาวน์หรือไม่อยากใช้เงินดาวน์เราก็สามารถทำให้ได้ค่ะ
อืม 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 ผมจะเสริมนิดนึงในส่วนของ ศูนย์ BM Motorrad นะครับผม Sky Autohaus ขอนแก่นเซลล์พนักงานขายหรือว่าที่ปรึกษาทางการขายที่นี่นะครับผม ให้ข้อมูลได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากข้อมูลแล้วคือความเป็นกันเองนะความ friendly ของน้องเซลล์ที่เนี่ยนะครับผมตั้งแต่วันแรกๆเลยที่ผมได้เข้ามาเลือกใช้บริการ แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ยังแวะเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะผมไม่มีอะไรทำก็มากินกาแฟได้เอามาดูรถรุ่นอื่นๆได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรมาลองได้เนาะ
ได้ค่ะ
มาลองได้นะครับ
ได้
ไม่จำเป็นว่าต้องแบบแต่งตัวดีใช่ไหม
ไม่จำเป็นเลยค่ะจะรองเท้าใช่ได้หมดค่ะรองเท้าแตะก็ได้
เสื้อยืดกางเกงขาสั้น มาได้นะ ใช่มาได้หมดเลยนะครับ
แค่ใจคุณพร้อมค่ะมาเลยเดี๋ยวเราดูแลให้
ใช่ครับผมมาดูได้ มาลองดูก่อนได้นะครับผม
ค่ะ
คือผมมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับที่นี่อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เป็นความรู้สึกที่เราประทับใจตั้งแต่เรา เราเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับผมเป็น first impression ของผมเลยนะครับผมแล้วก็ยังประทับใจอยู่ก็เลยเฮ้ยอยากจะมาถ่ายทอดเรื่องราวการประทับใจของตัวเองให้ เพื่อนๆหรือพี่ๆหรือใครก็ตามที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงจังหวัดขอนแก่นนะครับผม อยากจะแบบ ขับรถมอเตอร์ไซค์ในส่วนของสไตล์ touring ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับผมการไปได้ไปใช้ชีวิต อยู่ในแบบสถานที่แปลกๆใหม่ๆนะครับผมในการเดินทางด้วย2ล้อมันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณน้องเดียมากเลยนะครับผมคือจริงๆเราไม่ต้องมีเงินดาวก็ได้เงินเดือนไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับผมนี่ ใต้โต๊ะ นะครับ ดูพนักงานที่นี่นะครับ เซลล์ที่นี่นะครับอยู่ได้ด้วยความหวังผมบอกเลย
เราก็ต้องมีความหวังกันทุกเดือนนะคะ
นะครับ ทุกคนมีความหวังกันทุกเดือนนะครับ ขอบคุณน้องเดียมากเลยนะที่เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเราต้องอยู่ด้วยมีความหวังค่ะทุกๆทุกๆงวด
ครับครับ ใช่ครับทุกๆงวดนะครับเราจะมีงวดต่อไปเสมอ สำหรับท้ายคลิปนี้นะผมก็ในนามของช่อง YouTube tacticalcampthailand นะครับผมก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับผมขอบคุณพี่ต้อมนะครับผมที่
ครับ
ให้ข้อมูลพวกเรานะแล้วก็ขอบคุณเซลล์ทุกท่านเลยนะครับผมที่มาให้ข้อมูลพวกเรา
ใช่ครับ ใช่
ได้ทั้งในเรื่องของข้อมูลตัวรถ ข้อมูลการซื้อนะ
ใช่
แล้วก็เครื่องดื่มดีๆ
ใช่บริการแบบประทับใจ
มีบริการทุกครั้งเลยใช่บริการทุกระดับประทับใจก็ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยนะครับผม
ครับผมได้ครับยินดีมากครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ครับ
สวัสดีครับ